กูฝากคลิปนี้ให้ถึงลาวนะเลยมเอานะมึงจะอยากได้แผ่นดินคอมเมนตอะลาวอีลาวสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต่้งประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฟังไทยเบิร์สคู่สุขคน,นมีคอมเมนต์ตาตี้ออกมาบอกว่าออฝากถึงลาววะถ้าอยากได้แผ่นดินคอมเมนต์นะจิรวมกับไทยไปยึดเอาหันะ ฝ้าไปเด้อฝนมาเฝ้าไปเด้อบอกไะอีลาเอาฝนอะนะไปเบิ่งคลิปไปโดเต็มๆกันกูฝากคลิปนี้ถึงล uh ่านะเรามาเอานะมึงจะอยากได้แผ่นดินคขมลนาลาอีลาวมึงอยากรวมกับไทยจะมาเอาแผ่นดินคขมรนารลาเลยมาคือเขาจะเอามาให้ยังคือเขาจะเอาวันคนเงือกไปพกแก้วมาให้ยังจะเอาให้ เพิ่มคนในประเทศว่าโอ้ประเทศลาวมีขอทานเพิ่มขึ้นมาแล้วสิวะ่ะนะเขาเอามาลองนะขมนนะถ้าไทยกับาลาวรวมกันนะมึงจะนั่งให้นะมึงจะได้นั่งให้ให้แบบว่าเฟกนิวขึ้นมาแบบล้นหลามประเทศเลยถ้าเขาว่วมมือกับทางฝั่งไทยนะนะมองให้เขาไปเอานะไปยึดเอานะอย่าซานะจ๊ะนะ เดี๋ยวเขาซาให้เบิกนี้จะได้เข้าโลหินยานะที่เขาไล่ลงเหืนนะหลังจากที่เขายึดแล้วนะไล่ลงเหือนีนนะไปตามล่องตามสายแม่น้ำนะแผ่นดินสิยูจิโบมีหนะมีแผนะ่นดินยูหันดีแล้วจะซานะไพ้ไปประกาศไปอยากได้แผ่นดินเมืองนะเอามาให้่ะ ถ้าเอาแต่แผ่นดินเขาเอาอยู่แต่ถ้าไปยึดมาแล้วได้คนเงอะเงอคือมึงมาเพิ่มมันเขาบอเอานะแทมบอพอจะได้สายยาว่าเรามีขอทานเพิ่มขึ้นนะนะใครที่ไปเอาใครที่อยากไปยึดมาได้เสียทั้งหน้าตานะถ้าไปยึดมาแล้วได้คนเงอะคือมึงกันเขาสู้บวยึดจะดีก้นนะยึดมาให้เสียไปลํำเวลานะถ้าเขาจะยึดอันมันใส่บดา ถ้าเขาจะยึดนะมันใส่เวลาบรดนะอก m m มนนนะ้วฝากไ้นะามาอีลาอีลาโออีนาแล่เอ้ยนะนางหน้าดำเอ้ยนะอันนี้บ่ได้เป็นคมํมบดีจะฟ้ามหน้าเราถ้าใส่ขนาดว่าใส่แอบแล้อย่างซ้ำนั่นนะถ้าบ่มีแอบจะซ้ำได้นะจีตตาบอดีนะยังให้เขาไปยึด เอาไว้ยาคีมมูนะทุกมือนี่ไปเบิ่งนะเขาลบกับไทยจากมือแล้วนี่ทหารตุยไปจากเท่าไรแล้วนะตาบอดีสิแหละนะเบิ่งตายแต่เฟกนิวฮะบูหน้าฮูห้หลังเงี้ยสิแหละนะพากันสร้างแต่เฟกนิวเกื่อนขึ้นมาเป็นจังไดแล้วคนในประเทศเงือกสิเดอ้อฮะพาดกันเงือกนะ เอ๊ะจ okay? wow. ังไดได้โกคนาอันผ <c oughs> <c oughs> ู้นำเขายังตัวคนในประเทศเขาซ้ำกับแก้งคอเซนเตอร์แล้วนะอันบบต้ายังดอกอันแกบอันพูนี่นะโอ้นะเบิงมาละค่ะทุบทุบเลยได้นะถ้าเรารวมกับไทยนะอุ้ยบอกเลยว่า โมเมนต์เป็มึงได้จีได้ให้ลายคนจีได้ให้นะถ้าเขายึดไปเขาก็ไล่สุนียกจากแผ่นดินซูบมีแผ่นดินยู่นะบ่มีแผน่นดินนู่ยมบพโพเลยเป็นที่น่ารังเกียจอีกนะไปมองใดเขากรนะัังนะไปมองใดเข็บ่ให้มีแผ่นดินยู่นะคิดบอวว่าสมัยนี้มันจิง,ง่ายคือสมัยตะก,กี้ว่าไปรีภัยอยู่ในศาตดอื่นถ้าเกิดประเทศไทยบัอนุญ,ญาตให้เามรไปรีบภยัยนะก่อนจะไปประเทศที่สาม พวกมึงก็ยากเอเพราะในอาเซียนฮะนะมีแต่ไทยเท่านั้นแหละที่เปิดฮับนะคนที่มารอรับไปประเทศที่สามไปประเทศที่สนะนะี่นะยังเงือกจ้านะตาบอดีนะสมองกับนะเงงเงือกเป็นม่เขาบอกไปยึดเอาไมา้เสียเวลาแล้วเบิ่งไม่ไทยเขายังบอกไปยึดเอามาเลยนะไทยเขายังสู้เอาแต่ดินแดนของเขาที่มันเป็นของเขานะเขาบเหน็น ไปยึดอันส่วนนั้นส่วนนี้มานะเพราเขาหู้ว่าถ้ายึดมาจะได้คนเงอะเงอคือมึงยึดมาขเขาก็เลยไปยึดนะจะให้เราไปยึดนะนะจะให้เราไปเอาแผ่นดินโอ้ไปเอามาได้ได้คนเงือกคือมึงมาเขาไปยึดะนะเสียเวลาเวลานเสียซื่อเสียงนะเดีย๋ยวจะได้ข้ออันหาว่าโอ้เรามีขอลาหาัรเพิ่มขึ้นนะเพราะพวกนี้เห็นอย่างบ่เป็นนะนอกกระบะนี่นะ หากระโปงมักพา้าวสป้ายป้นนั่นนะใต่สะพานลอยประเทศนั่นประเทศนี่ไปวู๊นะไทยอยากได้นะเอาไหมอะ่ะแล้วผู้ใดเป็นคุณบ้าไว้เขาอยากได้ประเทศคาเมนนะผ่ายผู้ใดเบ้าอะนะไปไล่สาระได้มึงทุบอะไ้จ๊ะอ่นะ สภาพเป็นสั้นนะพูนนะไปหาเคาะโมเข้าโมาน้ำไปแจกคคนในประเทศมึงได้ข้าวกำลังอึดทิวบ่แมนตินะไนเข้าพวกเขากำลัง,ลงประคออันทหารไทยกินนยู่บแมนตินะอย่าใบเก้งหลยอย่าใบหลาเด้อแนวไลสาระนะถ้าบวหูอหนอินเนหนะถ้าใบได้สาระเดียวตุ้มตามขึ้นมานะ เขาบอเอาไว้ได้เขาบอเอามึงไว้ได้นะฮู้บะเขาบอกคนเงองเกกไห้ได้นะนระดับคมฮู้สำซเนียนที่ไปยุ่ใส่อีกสิไปยุ่ใส่ได้นะถ้าเขาไปหยืดเร็วะ่ะที่ไปยุ่ใส่ลงเหือไปล่องตามแม่น้ำสิบะ่ะนะยู่ตาม้นภูเขาห้างไก่ความเจริญผลนะ อยู่พุ่นอยู่ป่าเด็กดงหนาผลบ้องบ่มีคนยู่บ่มีคนเที่ยวผลอยากยู่แบบนั่นทีนะอยู่ในหมู่บ้านดีๆบ่ม,มกักอยากเข้าไปยู่ในด่งที่ว่าอันพีโบเที่ยวใกล้บกขันผลวะอยากไปยู่แบบนั่นหวะอ,อ่ะโอ้คนเฮาเนาะมีผพนดินยู่ดีๆบ่ม,มักมักอยากให้เขาไปยึดมักไปยู่แบบอัน มองที่คนไปประหอดไปบวเทิงมานะอยากไปยุ่แบบนั้นอนะ่ะล่องเหือไปตามสภาพแคมน้ำนะจะบอกให้เลยจะไปขึ้นถ้าบ้านเืินไผเขาก็ไปขึ้นเด้อนะถ้าเขาไปยึดนะสตินะคิดดีๆสมองมันคิดดีๆนะเบิ่งสภาพหนะัน <laughs> สภาพแบบนี้จะเขาจะยึดมาให้อย่างนะโอ้เห็นหน้าแล้วก็ เอาไม้ค่ำตาตีคือแนเดอรนะจะได้เห็นโลกกว้างจะได้เห็นโลกภายนอกนะจะได้เห็นว่าหัวบันไดหันจังน้อยเขาจิมาเตะ,เตะ,เตะบันไดทิมนะจิบุมีมง้งอันบันไดลงเฮือนคิดเนี่ยคิดได้เท่านี้อะสมคำเขาว่าเนาะนะถ้าบุปึกนี่บุแม่นคำเมนอิลี